อืมนี่เปื่อยมันออกมาเหลือแต่กระดูกเลย
อ๋ออ๋อคนสิฉุนอยาก
นี่แหละ
น้ำติ้ว
เอามันร่อนออกมาเลยบ่ลูก
ครับพี่น้องครับ วันนี้เย็นวันเสาร์ครับพี่น้อง ลูกๆจะกินไก่ต้มน้ำปลาครับพี่น้อง
ไหนใครอยากกินยกมือขึ้น โอเค อันนี้คือคนที่อยากกินไก่ต้มน้ำปลาไหนใครจะช่วยป้าทำ
โบ้
โอ
ยไอ้หยังอัน้นี้ล่ะ
ตะไคร้ รากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ
โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ ต่อไปใส่อะไรคะออกัส
อิหยังเลย
ใส่ลายเติบพี่ใจดำร้านนี้คืออาหารฝรั่งเถอะ
โอ้
ดักก่อนนี่
อะไรนะครับ
ให้เป็นโรคไตแน่
ไปเลยค่ะโอ้ค่ะโอเค
เหมือนอาหารตาเลยอ่ะ
เออ ก่อนจะได้กินต้องช่วยกันนะคะ
ช่วยด้วยหนูจะทำช่วย
โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ
กี่ตัว
สองตัวเลยค่ะ ลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวไม่อิ่ม นี่
เอ็มอยู่แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
เหรอคะลูก เครื่องในก็ด้วยนะคะ ให้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาดู
เลือกเลือก
โอ้ ไหนใครอยากกินใครรอคอย โอ้โหป้าดผู้คนสีมากเด้อนี่น้ำนัว ดีกว่า
ให้หนูมาสอนค่อยไป
เออเว่าบาปมันเปื่อยอยู่เด้อนี่ โอ้โหเอาจานมาของพี่แกนก่อน โอเค ต่อไปให้น้อง น้องเอาตอนไหน
เอาเหมือนพี่แกน
โอเคขาต้ยนั่น
ไม่เปื่อย
เปื่อยเปื่อยดีป่ะลูก
นี่
ก็ดี
ไหนหนูอยากจิ้มน้ำจิ้มแบบไหนนะ ซีฟู้ดถ้วยใหญ่ โอเควาดเบาๆเลย โอ้ย่านย่านเป็นไง เหมือนที่คิดไว้ไหม
อร่อยมาก
น้ำจิ้มอะไรแซ่บ
เค็ม
อืม
ซีฟู้ดเหรอ
อ๋อเขาชอบซีฟู้ด
อืมนี่เปื่อยมันออกมาเหลือแต่กระดูกเลย
อ๋ออ๋อคนสิฉุนอยาก
นี่แหละ
น้ำติ้ว
เอามันร่อนออกมาเลยบ่ลูก โอ้แสดงว่าการทำอาหารกับถ่านนี่ได้ผลมาก ต้มแก๊สสิเป็นจังดึงได้นี่
ต้มแซ่บน้ำแข็ง
อืม บอกอีแม่มากินของที่แม่ชอบหน่อย
น้ำ
กัดยายแดงชอบกินอะไร
ไม่รู้
ต่อไอ
ต่อไอไต
อุ้ยเก่งจัง อุ้ยพี่อนุบาล
มีไหม มีไหม
นั่นไง
ตัวอับตับ
อืมเบิ่งเนี่ยกินข้าวเองเบิ่งกินข้าวเองเบิ่ง
ไหนต่อไอ้ใจ
ไอตัวไอไตคืออะไร
อันดี
อืมกินต่อไอ้ใจกันนะ
ไอไตคือไก่
นี่โอ้
แถวห่างๆยังมักตะตอยไอไต
ใครแต่ ชิมดูล่ะเปียไหม
โอ้มันเปียมันเปียมันมีอยู่ลูกมันเปีย
ใช่ล่ะ
เอาเบิ้ง
นี่
อืมตอนนี้ตุนฮะไม่เป็นไรกินเนื้อกับหนังมันได้อยู่ลูก
อื
ไหนหนูจิ้มน้ำบ่
มขนาดไก่ก็ยังเปื่อย
เตี้ย
อืมตับที่เหลือจี
หลุดนั่งเฝ้าเจ้โอ้
เอาไก่ต้มน้ำปลามันบ่เข้มเกินหรอเนาะ
อุ้ย
ว่ามันไม่สีเข้มขึ้นน้ำปลานี่บ่
อืมเป็นน้ำปลาเลยนะ
กินเลยแล้วแซ่บ
อืม
แซ่บนะแกน
เออ
วันต่อไปข้าวมันไก่ไหมลูก
โอเครส
ถ้าเก็บแม่บ่มากินเนาะหานี่แม่เราขึ้นบ้านสิบ่แซ่บนะแกน
อืมแล้วเขาจะอยากกิน
โอ้เพิ่นสมอยากเด้อ
ว่าทำให้อีกหน่อย
นี่เด้กิน
หืม
ทำให้อีกหน่อย
ให้มันเบิดซะก่อน
บ่เอาอันขาให้มันนะ
ไม่ใช่ทำอันนี้
อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าให้ต้มต่อ
เอาไก่อันไก่ตัวหนึงมีต่อยไตเรียบดิสองตัวมีต่อยไตเรียบจ้ะ
อีกหนึ่งลูกวัวกินละต่อยไป
โอ้หางกูเศร้าดอกกูเบิดไปละ
ดู เอากัดกัดเลย ถ้าเป่าก่อนนะ เป่าก่อนอืม
อะไร
อ่าใส่ระเบิดใส่เบิ้ง
อุ้ย
อ่า
นี่มันจะเป็นจังซี่ นี่เห็นบอ
เออโอ้
นี่
นี่นี่นี่
ใส่สมได้ นี่รูดออกมาเลย
โอ
อืม้
โอ้เป็นแต่เฮ็ดให้เรากินอยู่เด้ นี่
คุณแม่นี่มักน้ำนัวได้นี่
ถูกใจเพิ่น
ตั้งเขา
มื้อเช้าเพิ่นสิกินอีก
เขาจ้ำ
อืม อืมแซ่บบ่ลูก
อืมมีแต่กินรสมาก
เอาได้หน่อยมื้อนี้คือกินข้าวเป็นตาแซ่บแท้ฮะคือจังป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่มันคือเป็นคือหิวแท้เดียวนี้
กลับบ้านที่นี่แล้ว
เอ้ย
ปลาตีนมันกับเกลือคือกันตัวนี้แกน
เออเอาไว้เอาไว้
ไก่เปื่อยแซ่บแซ่บ
ฮะ
โอ้ย เออ
ไปเปื่อยนี่มันต้องอย่างนี้
อืมพี่แกม
นี่ไปเปื่อยถือดออกมาได้อย่างนี้เลย
อ ม อืมถอกถอก
เออเออ
ปอก ปอกออกมาได้เลยบ่ลูก
อ๋ออ๋อภารกิจวันนี้เป็นไงคะสำเร็จไหมคะ
สำเร
สำเร็จเส็ร็จสิ้นสมบูรณ์แบบมากเล
จ
โอเค
ย
พรุ่งนี้เมนูอะไร
เหมือนเดิม
โอ้ถูกใจถูกใจเอาเหมือนเดิม
สำหรับแม่นี่ก็ขอลาตัวไปก่อนได้จ้าพี่น้อง
ฝากติดตาม
เอ๊ะอายุสโล
แหน่เด้อจ้า
อย่างนั้นนะ
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
อยากได้ส้ม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอดู
ไม่รู้คลิปไหน คลิปลุงวุ้นและปนุษ
กินเป็นหมูลูก
ป้าพู่ชอบจมว่าโอ๊ยแก่นท้องแน่นท้องจังเลย จะไม่กินละ จะไม่กินละ ดู
พิธีล้างองค์พระธาตุพนมมาสั่นแม่ดองเพิ่นว่าเขากำลังล้างมา.